สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำทุกคนนะคะ ในการใช้งาน EXCEL โดยใช้คำสั่ง IFS นะคะ ในการตัดเกรดคะแนนนักเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู EXCEL ของเรานะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบบันทึกคะแนนรายวิชาที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ก็จะมีนักเรียนทั้งหมด สิบ คนนะคะ ก็จะมีครั้งที่หนึ่งเนี่ยคะแนนเต็ม ยี่สิบ คะแนน เปอร์เซ็นต์ในการเก็บคะแนนคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สองเนี่ยคะแนนเต็ม ยี่สิบห้า คะแนน เปอร์เซ็นต์ในการเก็บคะแนนคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สามคะแนนเต็ม ยี่สิบห้า คะแนน เปอร์เซ็นต์ในการเก็บคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สี่ก็คือคะแนนเก็บ สามสิบ คะแนน เปอร์เซ็นต์ในการเก็บก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าคะแนนเต็มก็จะเป็นร้อยแล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น หนึ่งร้อย เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการรวบรวมคะแนนโดยใช้ ตัดให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ โดยเราจะใช้คำสั่ง อันนี้เป็นข้อมูลคะแนนที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่คำสั่งกัน คำสั่งคือ เราจะใช้เป็นเท่ากับนะคะ เท่ากับก็คือการใส่สูตรนะคะ เป็นคะแนนเก็บนะคะ อยู่ในช่อง อี หก หารด้วย นะคะ หารด้วยคะแนนเต็มนะคะ แล้วคูณด้วยเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ของเราเมื่อกี้คะแนนเต็มอยู่ในช่อง อี สาม นะคะ แล้วก็คูณด้วย คะแนนเต็มของเอ่อเปอร์เซ็นต์ของเราก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ Enter ออกมาค่าของมันก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ดห้า นะคะ แต่ว่าเราจะต้องคูณค่าของมันด้วย หนึ่งร้อย ด้วย เพราะว่ามันจะได้เป็นคะแนนเก็บที่เป็นคะแนนเต็มนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะได้เป็น สิบสองจุดเจ็ดห้า แล้วเราก็สามารถทำให้เป็นแถบลากลงมาได้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคะแนน นะคะ ตัวนี้ที่เป็น value นะคะ มัน error เดี๋ยวเราก็จะมาลองใส่สูตรดูนะคะ ที่มัน error เพราะอะไร อ๋อ ที่มัน error เพราะว่าสูตรมันเรียงนะคะ เดี๋ยวเรา หารด้วยนะคะ หารด้วย อี สาม คูณด้วย อี สี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการล็อกสูตรกันนะคะ โดยการใส่ dollar sign ลงไปนะคะ คะแนนดิบ หาร E E แล้วก็ตัว dollar sign นะคะ สาม แล้วก็คูณ ด้วย ตัว e dollar sign สี่นะคะ ค่าของมันก็ไม่ขยับแล้ว แต่ว่าเราอย่าลืมว่าเราจะต้องคูณเข้าไปด้วยหนึ่งร้อยนะคะ คูณหนึ่งร้อย เราก็จะได้ค่ามาแล้วทีนี้เราก็ทำการลากได้เลยค่ะ นะคะ ตัวอื่นเราก็สามารถใช้วิธีการทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ หาคะแนนดิบนะคะ เอาคะแนนดิบไปหารคะแนนเก็บแล้วคูณเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการรวมคะแนนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามนะคะ โดยใช้คำสั่งก็คือ sum ค่ะ อันนี้ก็จะได้เป็นคะแนน ดิบออกมานะคะ ที่เป็นคะแนนเต็มร้อยนะคะ ทีนี้เราจะใช้แค่เป็นจำนวนเต็มนะคะ เราก็มาเลือกตรงที่เป็นตรงนี้นะคะ เปอร์เซ็นต์เอ่อเป็นจุดทศนิยมตรงนี้นะคะ อ่าเราเลือกให้เป็นจำนวนเต็มก็พอนะคะ เพื่อง่ายในการตัดเกรดนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการใช้นะคะ IFS นะคะ ในการตัดเกรด เดี๋ยวเราจะตัดเกรดนะคะ ตัดเกรดนะคะ ซึ่งเกรดของเรานะคะ เราก็จะเป็นเกรด ศูนย์ เกรดหนึ่ง เกรดสอง เกรดสาม เกรดสี่นะคะ เราก็จะไปเลือกที่ IFS นะคะ แต่ว่า IFS เนี่ยเราก็ต้องใส่เงื่อนไขนะคะ คำสั่ง if นะคะ ในเอ่อเวอร์ชันนี้ก็จะมี if if error if na แล้วก็ if s นะคะ แต่ว่าในที่นี้เราจะใช้ if s ค่ะ ในการที่เราจะ เงื่อนไขแรกนะคะ เราก็จะพิจารณาที่ช่อง เอ็น หก นะคะ ว่าถ้า เอ็น หก มันมากกว่า หรือเท่ากับ เจ็ดสิบ นะคะ เอ็น หก มากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ เราจะให้มันขึ้นว่าผ่าน อ๋อสักครู่นะคะ เราจะให้มันขึ้นว่าผ่าน แล้วก็ถ้ามันน้อยกว่า เอ็น หก เนี่ย เอ็น หก เนี่ยน้อยกว่า เจ็ดสิบ นะคะ เราจะให้มันขึ้นว่าไม่ผ่านนะคะ เอ็น หก น้อยกว่า เจ็ดสิบ นะคะ เราจะให้มันขึ้นว่าไม่ผ่าน อ่ะเดี๋ยวเรามาลองลากดูกันนะคะ ว่ามีอันไหนที่ไม่ผ่านไหมนะคะ ก็จะมีอันที่ตรงนี้นะคะที่เป็นคะแนน หกสิบแปด คะแนนก็จะขึ้นว่าไม่ผ่านนะคะ ทีนี้เราจะลองใช้ IFS นะคะในการตัดเกรดให้นักเรียนนะคะ ซึ่งเราต้องกำหนดเงื่อนไขนะคะใน IFS เท่ากับ IFS นะคะ ถ้า เอ็น หก น้อยกว่า ห้าสิบ คะแนนนะคะ เราจะให้มันขึ้นเป็นเกรด F ตกเงื่อนไขถัดไปนะคะ ถ้า เอ็น หก น้อยกว่า หกสิบ นะคะ เราจะให้มันขึ้นเป็นเกรด dog เราต้องใส่เงื่อนไขของเราให้ครบนะคะ เอ็น หก น้อยกว่า เจ็ดสิบ นะคะ เราจะให้มันขึ้นที่เกรด C เอ็น หก น้อยกว่า แปดสิบ นะคะเราจะให้มันขึ้นเกรด B แล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายนะคะ ถ้า เอ็น หก มันมากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ นะคะ เราจะให้มันขึ้นเงื่อนไขคือเป็นเกรด A เดี๋ยวเราก็มาลองดูสูตรกันนะคะ อ่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นการตัดเกรดนะคะ โดยใช้โปรแกรม IFS ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้อีกคำสั่งหนึ่งก็คือคำสั่ง VLOOKUP นะคะ ในการเรียกดูชุดข้อมูลนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการเรียกดูข้อมูลแล้วก็คะแนนจากแบบบันทึกคะแนนอันนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำสั่งที่สองก็คือ VLOOKUP กันเลยค่ะ ใส่ input ข้อมูลเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ในบริเวณที่เราจะให้แสดงผลเราก็ใส่คำสั่งนะคะ ก็คือเท่ากับ VLOOKUP นะคะเสร็จแล้วเราก็มาใส่เงื่อนไขให้เขานะคะ ว่า VLOOKUP เราจะ lookup ที่เอ่อเซลล์ ซี สอง แล้วก็มาที่ชีตหนึ่งนะคะ เป็นบริเวณที่เราจะให้เขาแสดงผลนะคะ ก็คือเป็นเอ่อคอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ P ค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นคอลัมน์ A อ่าชีตหนึ่งนะคะ คอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ P แล้วเราก็มาดูว่าที่ชีตหนึ่งเนี่ยคอคอลัมน์ที่เป็นชื่อที่เราจะให้มันแสดงผลนะคะ มันอยู่ที่คอลัมน์ที่เราไล่จากคอลัมน์ A เป็นคอลัมน์ที่หนึ่ง B เป็นคอลัมน์ที่สองและ C เป็นคอลัมน์ที่สามค่ะเป็นสามนะคะ แล้วเราก็มาใส่นะคะ เงื่อนไขในการที่เราจะ input เข้าไปนะคะ ก็คือเป็น true กับ false เราเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะใส่ตัวเลขแทนลงไปก็ได้นะคะ ถ้าให้ค่าที่ใกล้เคียงกันก็คือเป็น true เป็นหนึ่งนะคะ ส่วนต้องตรงกับเงื่อนไขที่เรากำหนดรหัสนักเรียนไว้ทุกประการก็คือเลขศูนย์นะคะ เราใส่ศูนย์คีย์ศูนย์ลงไปนะคะ แล้วเราก็จบคำสั่งนะคะพอเวลาเรา enter แล้วเนี่ย มันจะได้เป็น เอ็น เอ นะคะ เราก็มากำหนดให้จัดรูปแบบเซลล์ว่าให้มันเป็นข้อความนะคะ เสร็จแล้วทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองคีย์รหัสนักเรียนกันนะคะ เมื่อกี้เรากำหนดไว้ที่อ่ะเดี๋ยวเราลองใส่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เก้าก็ได้นะคะศูนย์ สามตัวแล้วก็ตามด้วยเลขนะคะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เก้านะคะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เก้าก็คือจะเป็นสวรินนะคะนะคะ คนที่ศูนย์ ศูนย์ เก้าก็จะเป็นสวริน ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่เป็นคะแนนที่ได้ของสวรินนะคะ ก็คือเท่ากับใช้คำสั่งเดิมก็คือ VLOOKUP นะคะ VLOOKUP เราจะก๊อปสูตรเมื่อกี้มาใส่ก็ได้นะคะอ่า VLOOKUP เรา input ซี สอง นะคะ แล้วก็ไปเลือกที่ชีตหนึ่งเหมือนเดิม ก็คือจากคอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ P นะคะเป็นชีตหนึ่งนะคะ คอลัมน์ A จนถึง P แล้วเราใส่เงื่อนไขนะคะ ถ้าเป็นคะแนนที่ได้จะอยู่ในคอลัมน์ที่เอ่อเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ คอลัมน์ N ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ คอลัมน์ N จะอยู่ในเอ่อช่องที่สิบสี่นะคะ เราก็มาใส่ ชีตหนึ่ง ถ้าเราคลิกชีตสองมันก็จะขึ้นชีตสองเราก็ลบออกนะคะ ก็ช่องที่สิบสี่แล้วเราก็ใส่ให้มันเป็นศูนย์เงื่อนไขต้องตรงตามทุกประการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคะแนนของสวรินนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าอันนี้ก่อน อ่าสวริน เราก็กำหนดให้ได้นะคะ ว่าให้แสดงคะแนนแค่เป็นเอ่อ จำนวนเต็มก็พอนะคะ เราไม่เอาทศนิยม แล้วเราก็จะมาดูเกรดนะคะ เกรด เราก็ใช้ VLOOKUP เหมือนเดิมนะคะ VLOOKUP นะคะ เหมือนเดิมเลย แต่ว่าเราเปลี่ยนเงื่อนไขตามในสิ่งที่เราต้องการจะให้เอ่อคอลัมน์มันแสดงออกมานะคะ ซี สอง เลือกเหมือนเดิมนะคะ อ่าเราลองเปิดวงเล็บ แล้วก็ใส่ ผลการเรียนอยู่ที่คอลัมน์ที่สิบห้านะคะ แล้วเราก็ใส่ศูนย์ อ่ามันก็ขึ้น เอ็น เอ เหมือนเดิม เราก็ไปอ่า เหลืออีกหนึ่งอันนะคะ ที่เรายังไม่ได้ทำการเรียกข้อมูลขึ้นมาดูนะคะ ก็คือเกรดของนักเรียนนะคะ อ่า เราก็จะใช้ VLOOKUP เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็ใส่เงื่อนไขนะคะ อ่ะ VLOOKUP เรา input ที่ ซี สอง นะคะ แล้ว บริเวณที่เป็นข้อมูลของเราก็คือชีตหนึ่งคอลัมน์ A จนถึงคอลัมน์ P นะคะ อ่ะเราก็กลับมาที่ อ่าชีตหนึ่งคอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ P กำหนดเกรดที่เราจะต้องการให้มันโชว์ขึ้นมานะคะ มันอยู่ที่เอ่อคอลัมน์ที่สิบหกแล้วก็เงื่อนไขจะต้องเป็นจริงทุกการนะคะอ่ะนี้เราก็จะได้แล้วว่าเด็กหญิงสมรินนะคะ เลขที่เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะ คะแนนที่ได้คือเจ็ดสิบหกเกรดที่ได้คือเกรด B นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ทำการใส่สีให้ได้นะคะว่าเอ่อ ชื่ออะไรนะคะ บริเวณชื่อสวรินคะแนนที่ได้ก็จะเด่นหน่อยนะคะ ให้เป็นสีแดงเลย เจ็ดสิบหกเกรดที่ได้ก็เป็นสีแดงเหมือนกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ เอ่อ เอ่อจัดนะคะบริเวณที่ไม่ให้ทำการแก้ไขนะคะ เราก็ไปที่ รีวิวนะคะ ป้องกันการแก้แผนงานนะคะ เราก็เลือกป้องกันการแก้แผนงานตรงนี้นะคะ ก็เราห้ามลบแถวห้ามแทรกคอลัมน์แล้วแต่นะคะ ที่เราจะให้เขาห้ามเข้ามาแก้งานของเรานะคะโดยเราที่ ต้องกำหนด password ให้ก่อนนะคะ เราก็ใส่หนึ่งสองสามสี่ นะคะ เราใส่รหัสผ่านอีกครั้งนะคะ เราก็จะเมื่อกี้ที่เราเลือกไว้ก็คือห้ามแก้แถว ห้ามแก้แผนงานนะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา ยกเลิกการป้องกันการแก้แผนงาน เราก็ใส่รหัสผ่านเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาลบบริเวณที่ไม่ใช้งานออกนะคะ อย่างอันนี้นะคะ เราจะลบเอ่อทางด้าน ขวาออกไปทั้งหมดนะคะ เราก็เอาลูกศรจิ้มไปที่ D กด Control Function แล้วก็ลูกศรจิ้มลงนะคะ กดอะไรวะ มั่วจริงๆเลยคนนี้ก่อน คอมเกต
ครับมาดูกันนะครับ นะครับ พื้นที่นะครับ อันนี้ก็เป็นการ ทำหน้าตานะครับหน้าจอของการค้นหาข้อมูล อีกอันนึงนะครับในกรณีที่เราอยากจะ ซ่อนพื้นที่นะครับส่วนที่เหลือนะครับมันมีพื้นที่อื่นๆไม่ได้ใช้เนี่ยเราต้องการใช้แค่พื้นที่บริเวณเนี้ยนะครับต้องการให้โชว์ผู้ใช้ โชว์ให้ผู้ใช้ดูแค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะซ่อนบริเวณอื่น ไปได้นะครับแต่ก่อนอื่นก็คือเมื่อกี้นี้เราสั่งป้องกันการแก้ไข ไปถึง นะครับหน้าจอของการ ค้นหาข้อมูล อีกอันนึงนะครับในกรณีที่เราอยากจะนะครับเลือกที่ hide หรือซ่อน ใส่ password ที่ตั้งไป การนับใน EXCEL จะมีทั้งฟังก์ชัน count if นะครับเพียงแต่ว่าเราสามารถที่จะทำการ ครับมาดูกันนะครับว่า เนี่ยสามารถทำอะไรหรือไม่สามารถก็ทำการใส่ password ที่ตั้งไปเมื่อกี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ อ่าผม enter ปุ๊บตอนนี้ ถูกยกเลิกการ protect แล้วนะครับอ่าหลังจากนี้นะครับผมจะทำการซ่อน แถวและคอลัมน์ที่ไม่ได้ใช้ในที่คือตั้งแต่คอลัมน์ B เป็นต้นไป นะครับถึงคอลัมน์สุดท้ายนะครับ วิธีการก็คือให้เราคลิกนะครับตรงหัวคอลัมน์ D นะครับเลือกทั้งคอลัมน์ จากนั้นกด Control Shift ลูกศรขวา นะครับ
เดี๋ยวเราจะทำการ เอ่อ ซ่อนกันนะคะ การซ่อนนะคะเอ่อคอลัมน์ที่เราไม่ได้ใช้เราไม่ต้องการให้แสดงนะคะ ก็เราก็จะคลิกที่คอลัมน์ตั้งแต่คอลัมน์ที่เราไม่ใช้นี้ก็คือ D นะคะ ให้มันเป็นแท็บแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเรากด Control Shift ลูกศรไปทางซ้ายนะคะ มันก็จะเลือกเอ่อคอลัมน์ที่เราไม่ใช้นะคะ เราก็จะทำการซ่อนนะคะ กดคลิกขวา แล้วก็กดซ่อนนะคะ ด้านล่างก็เหมือนกันนะคะ เราก็เลือกแถวที่เจ็ดนะคะ กด Control Shift แล้วก็ลูกศรจิ้มลงนะคะ มันก็จะเลือก แถวตั้งแต่แถวที่เจ็ดเมื่อกี้นะคะ จนถึงแถวที่ สุดท้ายนะคะ ก็คือล้านกว่า เสร็จแล้วเราคลิกขวา กดซ่อนนะคะ มันก็จะแสดงบริเวณเฉพาะที่เราต้องการใช้งานอย่างเดียวนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองกดนะคะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์นะคะ รหัสนักเรียนเราเป็นแบบสี่ตัวนะคะ ก็จะขึ้นว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ คือเด็กชายฤทธิไกรนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรม VLOOKUP นะคะ ในการที่เราจะเรียกดูข้อมูลเป็นรายบุคคลให้มีความสะดวก ง่ายมากยิ่งขึ้น เพื่อนๆที่สนใจสามารถเอา ความรู้ที่ได้ไปใช้ในการเขียน อ่า Excel ขึ้นมาใช้ ในการตัดเกรดและในการเรียกดูข้อมูลเป็นรายบุคคลได้ค่ะ